ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาสลักชื่อนะคะ ก็ในคลิปนี้มีรุ่นให้ดูค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือว่าทำไปเป็นของขวัญหรือว่าให้ผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ทุกๆเทศกาลนะคะ ที่เป็นเทศกาลสำคัญเทศกาลพิเศษนะคะ ใส่ชื่อของผู้รับลงไปนะคะ เพิ่มความพิเศษลงไปโดยด้ามด้วย ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามีตัวรุ่นทอง สิบ เค มาให้ดูด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นตัวรุ่นหายากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่า การที่จะผลิตเป็นตัวด้ามทองเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้วัสดุ ที่มันหายากนะคะ แล้วก็ราคาต้นทุนสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Cross นะคะ ก็เป็นตัว Cross อ่า ทองทั้งด้ามนะ ตรงนี้จะมีเขียนนะคะ เป็น สิบ เค นะคะ สำหรับตัวนี้ สวยงามมาก ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นตัวทองทั้งด้ามเลย สวยจริงๆ ก็เราสามารถใส่ชื่อลงไปได้นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นฟอนต์อะไรได้เลย โอเค ก็สำหรับตัวนี้เป็นตัวลูกลื่นไซส์ slim ของ Cross นะคะ เป็น Cross สิบ เค สำหรับตัวรุ่นถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัว Parker ตัวนี้ Parker ตัวนี้เขาเรียกว่า Parker ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ก็คือใช้เป็นตัวน้ำหมึกแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ ตัวด้ามก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ สำหรับรุ่นนี้ที่ Parker ทำออกมานะคะ ก็ตอนนี้มีโทนสีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลย สีสองสีนี้นะคะ เขาเรียกว่าดำเงาอะไหล่ทอง แล้วก็ matte blue นะคะ ก็เป็นสียอดฮิตเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อออกมาได้เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องฟอนต์เนี่ย เราเลือกได้ตามที่ชอบนะคะ ได้เลย อ่า สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็น Rollerball แบบเปิดปอกนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาปากกาที่เป็นปากกาไว้เซ็นเอกสารนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไว้เซ็นได้ เปลี่ยนเป็นหมึกสีน้ำเงินได้ สีดำได้นะคะสำหรับตัวถัดมาก็เป็นตัว Rollerball เช่นเดียวกันของ Parker นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อสแตนเลสทั้งด้าม สำหรับตัวด้ามสแตนเลสทั้งด้ามตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปที่ตรงตัว body ที่เป็นตัว body ก็ได้ หรือจะใส่ที่ฝาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีคำว่า Parker Made in France หมึก Rollerball ก็จะใช้เป็นตัวเปิดปอกแบบนี้ ถัดมาจะเป็นตัว Parker Vector เอ็กซ์ แอล นะคะ โมเดลนี้เพิ่งผลิตออกมาใหม่นะคะ ก็ดีไซน์สวยแล้วก็สีดำทั้งด้ามแบบนี้นะคะ ก็คนค่อนข้างชอบเยอะนะคะ สีของรุ่นนี้นะคะทำออกมามี ห้า สี ก็มีเป็นพวกแนวสีสัน สีพาสเทลด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำก็เป็นสีเบสิกนะคะ สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกัน ที่ปลอกก็จะมีตัวโลโก้ของ Parker โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นลูกลื่นของ Parker บ้างนะคะ ตัวลูกลื่น Parker เนี่ยก็จะมีตัวอย่างตัวด้านบนตรงนี้นะคะ เป็น Parker ไอ เอ็ม นะคะ ลูกลื่นก็จะมีสีให้เลือกเยอะ แล้วก็สีเดียวกันกับตัวที่เป็นตัว Rollerball แบบนี้เลยนะคะ เป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ ก็สำหรับสีที่นำมาให้ชมวันนี้นะคะ เป็นตัวสี Light Blue กับ Light Purple นะคะ เดี๋ยวเราชมกัน อันนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นงานโปรเจกต์นะคะ ก็สามารถทำโลโก้หน่วยงานหรือโลโก้องค์กรได้นะคะ เราก็จะใส่เป็นชื่อหรือว่าตามด้วยเบอร์โทรก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัว Light Blue แล้วก็ Light Purple นะคะ สีค่อนข้างสวยงาม โอเค ความชัดของโลโก้ก็ขึ้นอยู่กับตัว ข้อความด้วยนะคะ แล้วก็ตัวขนาดของตัวด้ามด้วยนะคะ เพราะว่าปากกาก็จะมีพื้นที่ในการลงค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อย่างอันนี้เป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่ทางองค์กรเลือกใช้นะคะ ก็เวลาทำมาตัวนี้ก็จะได้โลโก้ค่อนข้างใหญ่กว่านะคะ สำหรับตัว รุ่นนี้นะคะ เขาเรียกว่า Parker Jotter ที่เป็นตัวลูกลื่น อ่า ก็จะมีทั้งที่เป็นอะไหล่สีเงินแล้วก็อะไหล่สีทองนะคะ อันนี้ก็ทำเข้าชุดกันนะคะ เป็นด้ามเงินกับด้ามทองนะคะ ตัวนี้สแตนเลสทั้งด้าม แล้วก็มีรุ่นที่เป็นตัว Jotter Standard ด้วยนะคะ body ของตรงนี้จะเป็นตัวเนื้อพลาสติก อ่า ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ลูกลื่นอีกรุ่นหนึ่งของ Parker นะคะ ตัวนี้จะเป็น Parker Vector อ่า ก็สวยงาม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ Parker Vector ถัดมาด้านนี้จะเป็นปากกา Cross นะคะ ตัวนี้เป็น Cross Conventine นะคะ สีของตัวด้ามเป็นตัวด้ามดำอะไหล่สีทอง ก็ถือว่าสวยงามนะคะ ตัวนี้ เวลาใช้งานก็เป็นตัวหมุน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Artifact นะคะ แบรนด์ Artifact ตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Metallica นะคะ สี Black ดำ Rose Gold นะคะ ก็ถือว่าสวยงามสำหรับตัวนี้ใช้งานเป็นตัวหมุนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Europa สีขาว Rose Gold นะคะ ถือว่าสวยงามแบบบางท่านนะคะ ต้องการหาของขวัญให้สุภาพสตรีนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีในสียอดฮิตนะคะ ตัวด้ามเป็นตัวด้ามขาวตัดด้วยอะไหล่ Rose Gold ใช้งานเป็นตัวลูกลื่นนะคะตัวนี้ แล้วก็ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Lamy นะคะ อันนี้ก็ส่งของทางวัดไร่ขิงนะคะ ท่านพระอาจารย์ก็สั่งมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมีตัวอย่างของอทุกรุ่นนะคะที่ท่านสั่งนะคะ ก็ลองสามารถดูได้ ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นชื่อทางของพระอาจารย์นะคะ ก็สวยงาม เป็น Rollerball นะคะตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึก Rollerball นะคะ Made in เยอรมันของ Lamy นะคะ ตัวด้ามสองสีนี้เป็นสีที่ยอดฮิตขายดีนะคะ ก็คือสีดำ standard กับสีกาไฟ ตัวนี้ คราวนี้ถัดมานะคะ ลองมาดูในส่วนของปากกาโลหะบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะคะ ซึ่งช่วงเทศกาลแจกของขวัญเนี่ย บางท่านเนี่ยอยากแจกจำนวนเยอะๆ แล้วก็งบประมาณอยากได้ปากกาที่ราคาไม่สูงเกินไปนะคะ เราก็มีเป็นปากกาโลหะนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดแบรนด์สามารถทำชื่อได้ แล้วเราก็ใส่พร้อมกับกล่องหนังนะคะ อย่างตัวนี้นะคะมีสองรุ่นให้ชมวันนี้นะคะ ถือว่า สวยมากนะคะ เป็นตัว matte black ทั้งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกลื่นไซส์ slim นะคะ ก็สวยงามสามารถที่จะใส่ชื่อได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ด้ามแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ สามารถใส่ชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เวลาที่เราใส่ลงไปในแพ็กเกจกล่อง ก็จะดูดีมากเลยนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะได้ปากกาชื่อแล้วก็พร้อมกล่องหนังสวยงามนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการทั้งด้ามหนึ่งด้ามหรือว่าจำนวนเยอะๆนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ สำหรับตัวพวกรุ่นที่เป็นโลหะนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมี อย่างอันนี้ทางอย่างรุ่นนี้ก็ทางพวก พระอาจารย์ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างนิยมพกง่ายพกพาสะดวกนะคะ เป็นปากกาลูกลื่น เราก็สามารถทำได้ทั้งชื่อไทยชื่ออังกฤษ ประมาณนี้เลย ค่ะ ก็สำหรับในตัวอย่างนะคะ เราก็มีให้ชมค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถลองเลือกดูได้นะคะ หรือว่ามีคำถามด้านใดก็สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ